โอ้ยหนาว ตอนนี้เราอยู่ที่ Snow Resort Fujiten โอ้ยหนาว โอ้ ฟ้าอุ่น อ่าอุ่น โอ้ยนี่ไงถุงมือมีถุงมือขายด้วย
เออพี่แต่ว่าสวยว่ะ
อ๋อพวกพวกอุปกรณ์เล่นสกี
อ๋อ ไม่ได้เล่นอ่ะ
แบบมืออาชีพไงเรา เราเก่งเกิน
เย็นไหม
เย็น หายใจไม่ออกเนี่ย
ไม่ยอมใส่ถุงมือมา
เริ่มหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ลื่น
หายใจหายใจช้า
หิมะนุ่มมากเลย
หอบแดก
ๆเพราะมันเดินขึ้นเดินมามันจะเหนื่อยมานั่งมานั่งใครเหนื่อยมานั่งก่อน ใครเหนื่อยมานั่งเลย
โอ้ย ดูดูทางขึ้น โอ้โห
มันเป็นกิจกรรมของคนที่ ที่ที่เขามีหิมะกัน นี่ถามคนที่มาก่อนว่าเขาเล่นได้กี่รอบได้กี่รอบคะพี่ อุ้ยได้หกรอบตบมือ เก่ง เก่งมาก เนี่ยเดี๋ยวพวกหนูบอกว่าจะเล่นสิบรอบค่ะพี่
โอ้
โอเคเลยสิบรอบ
เอาตูดวาง แล้วก็เอาเท้า เอาเท้าเนาะมันจะสไลด์ลงเนาะถ้าพี่วางเท้าอ่ะ เราจะต้องเอาเท้าเนี่ยไว้เบรกเนี่ยแล้วนั่งอย่างเงี้ยเนี่ยแล้วก็เวลาเบรกก็เอาใช้ส้นเท้านะเบรกรีดไหลลงมา แค่นี้เอง แต่มันจะยากรอบแรกเพราะพี่จะกำหนดทิศทางยังไม่ได้ เหมือนขี่จักรยานเลยนะ แล้วก็ใช้ส้นเท้าเบรกอีดอีดเอา มันก็จะไถหิมะนะเบรกนะ แค่นี้เองไม่มีอะไรเอ่ย แค่นี้คือจักรยานไม่มีล้อจบโอเค
อ่ะตรงมันวางเท้าไม่ได้เหรอ
ถ้าวางอ่ะพี่ก็จะไม่มีเบรกไงมันก็จะไหล มันก็จะมีตัวเบรกกั้นอยู่เนี่ยพี่เห็นไหม
หน้ากระแทก
อ่ะ
หน้าตรง
อ่ะ
ลอยขึ้นมาเลย
หยิบไปเลยค่ะคนละหนึ่งคันเอาตั๋วให้เจ้าหน้าที่เอาตั๋วให้เจ้าหน้าที่
เอียงตัว
ไปเร็วเร็วเร็ว เร็วมันไม่ได้เป็นบันไดนะอย่างนั้นนะ มาข้ามกล้วยเลยนะ
โอ้โห ลื่น หนาว
เหนื่อย
เล่นสักกี่รอบ
ก็คือลืมหนาวเลยอ่ะ
เล่นกี่รอบดิ
ยี่สิบ
มีเวลาชั่วโมงเดียวเล่นยี่สิบรอบ
เซอะ
สนุกสนุกโอ้ยโอ้ย
Okay. Okay, good, good, good.
ตั้งแบบไหนอ่ะ
待ってね、待ってね。
แล้ว แล้วถ่ายลงไปรอก่อนแต่
แล้วก็ยัง
Ready, go!
ทำไมมันเอียง นี่ก็ได้
ถ่ายให้อยู่ถ่ายให้อยู่ใครที่แบบพังเมื่อกี้เราก็ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐาน
แล้วไม่เอาขาเบรกแล้วขาฉีกแล้วขนาดนั้น
โอ้โห โคตรแรง ไปหน่อยไป ตูดเปียกหมดแล้ว
ฮะ
ตูดเปียกหมดแล้ว
เนี่ย
ไม่ตูดนี้
นางยกขาขึ้นเห็นแล้วใช่ไหม
เออ
ไม่ก็ทำยังไง
ไปเอาขาตั้งไง
เออ
Okay. Okay, okay. Okay. The next. Okay.
รอบนี้แหละ
นี้แหละ
มันมีพลาด ตูดเปียก
ไม่ละเซ
อ้าวเหรอ
เออเราก็เลยต้องเบี่ยงไว้ทัน แหมก็ชนแหละ
โอ้ยเย็น โอ้
มาเร็วมากเลย
ขึ้นไม่รอด อื้อ อื้อ เอ้ย
ไม่ได้ช่วยอะไร
เรียบร้อยแล้ว ต้องอย่างนี้เป็นนางงามมาเลย
อ๋อภาพเลย slow motion เลยเออ เออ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  เดี๋ยวใครที่ห้า เดินเบายัง ไม่ยัง ไหนวางว่าหรือวะ
กินลองชิม
ชิมเหรอ
ชิมรสชาติรีวิวรสชาติหน่อย
อร่อย
<laughs> ใช่เหรอน่า
จริง จริง
แต่นี่อร่อยใช่น้ำเลมอน
อร่อยมาก มันแบบ เลมอนมะนาวเข้มข้น มันนี่อร่อยสุด นี่เราก็อยู่เทศกาลไฟ ที่หมู่บ้านเยอรมัน ไดโนเสาร์ ฟันหักว่ะ
อ้าว
อืม
ไดโนเสาร์ฟันหัก
ไดโนเสาร์กิน
เอาหัวเข้าไป
อ้าว เลยได้หักอีกซี่เจ็บ
ค่าเข้าเท่าไหร่เนี่ย สองพันเยน
ก็คือวนได้รอบนึงอ่ะเนี่ยแบบเนี้ย
นั่งได้ห้าคนอ่ะ ก็ถูกอยู่นะห้าคนสองพันเยน
เออใช่ หรือว่าเราจะกินอะไร
อืม
เอ้ยดีอ่ะ
และแล้วก็เสียเงินจนได้หกร้อยเยน
มาเทศกาลไฟแล้วก็ต้องมี prop หน่อย นั่นก็คืออมยิ้มรูปหัวใจ
ไหนครับเปิดไฟก่อนไม่เหรอ
อันนึง โอ้ย มันต้องยืนตรงนี้เหรอ
อ่า อืม
สีสวยมาก โย่โย่นี่นี่คือสิ่งที่เด็กวาดกันใช่ อืม
<laughs> โคตรเท่ ไฟฟันเรืองแสง
อืม
อ้าว ไปเดินไป
นี่ อากาศหนาวๆนี้เราต้องกินอะไรร้อนๆเนาะ ก็คือขาไก่งวง ก่อนเลย
โอ้เห็นควันเลยอะ
อืม มันแบบหนุบหนับมากอ่ะ
มีไส้กรอกด้วยดิ
อ่า ดีอ่ะ เนื้อกรุบๆมากอ่ะนะ ไส้กรอกนะชิบะ อะไรที่แบบ อืม อร่อย รสชาตินัว
นัวผงชูรส
ๆเออ มันนัวของรสแหละแล้วอร่อยมาก ข้างนอกมันกรอบๆข้างในมันแบบจุยซี่จุยซี่ยังไม่แห้งอ่ะทั้งสองอันเลยเออตรงไก่งวงอ่ะมันจะแบบว่ามันเหมือนกับว่าเหมือน ของไม่ถูกอ่ะ เหมือนเนื้อมันไม่แห้งอ่ะเออแล้วก็ไม่ไม่เหมือนกับไก่ปกติที่เรากินนะจริงต้องลอง เอา